สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Dream คุงจีคือเกย์ใช้ทักทายทรงสีลงกันได้เองนะครับทุกคน
อู้
วันนี้ผมจะให้ฝากทุกคนกดติดตามช่อง
ช่องเตซาเกมเมอร์ด้วยนะครับ
เต้ซ่าเกมเมอร์
แล้วก็ติดตาม
และก็ช่อง
ดีมคุง
Dream คุง จีคือเกย์ใช้รักชัดทรงสีลุงนะครับ
ครับ
วันนี้เราเดี๋ยวผมจะพูดภาษาอะไรอย่างหนึ่งนะครับถ้าฟังแล้วน่าจะรู้กันนะครับว่าเป็นพูดภาษาอะไรเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟัง
ครับ นะครับ ก็ตามนั้นเลย
ใช่すみません。私の名前はゆめ。はい、どうぞよろしくお願いします。อยากรู้ใช่ไหมว่าแปลว่าอะไร มาฟังกันเลย
มาฟังกันเลยนะครับ
すみませんแปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักส่วน私の名前はゆめはいแปลว่า ฉันชื่อยูเมะให้ส่วนและคำว่าどうぞよろしくお願いしますแปลว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ถ้าคนอื่นอยากจะถามว่ายูเมะคือชื่อของใครแล้วมันแปลมาจากของใคร
เย็นเย็น เย็นดีแล้วก็
ก็ฟังได้เลยนะครับว่าเป็นชื่อของ ผมนะครับ Dream แปลว่ายูเมะนะครับ โอเคงั้นผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ช่องดีมคุงแล้วก็ช่องผมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย